หญิงสาวบริการที่มีดอกซากุระทั่วเรือนร่างที่ชายทุกคนเนี่ยต่างปรารถนาจะได้ลิ้มลองแม้ว่าเธอจะเคยผ่านผู้ชายมามากสักเพียงใดก็ตามแต่เธอก็ไม่เคยคิดจะมอบหัวใจดวงนี้ให้กับใครจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้พบกับเขาชายคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอแล้วในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรตามไปรับชมกันเลยค่ะกับเรื่องเกอิชาซากุระเนื้อเรื่องจะกล่าวถึงสาวโออิรันนางหนึ่งเธอมีชื่อว่าอาซากิริเธอเป็นสาวขายบริการที่ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กจากหอนางโลมที่มีชื่อเสียงที่สุดโยชิวาระโดยในทุกๆวันอาซากิริจะต้องแต่งตัวสวยและคอยนั่งเรียกแขกให้เข้ามาใช้บริการซึ่งตัวเธอเนี่ยก็มักจะถูกแขกเรียกใช้บริการตลอดเพราะชายทุกคนเนี่ยต่างก็ปรารถนาจะได้เห็นดอกซากุระของเธอขณะที่แขกกำลังจะกลับอาซากิริก็ได้กระซิบข้างหูของเขาพอชายคนนั้นได้ยินก็ดีใจอย่างมากยัตสึจึงได้มาถามอาซากิริว่าเธอพูดอะไรกับแขกคนนั้นหรออาซากิริเนี่ยก็ได้บอกกับแขกคนนั้นไปว่าเขาคือชายคนแรกที่ทำให้เธอมีความสุขพอยัตสึได้ยินก็ขำใหญ่อยู่มาวันหนึ่งยัตสึก็ได้มาบอกกับอาซากิริว่าเมื่อเธอหมดสัญญากับหอนางโลมโอชิมายะจะมาขอเธอแต่งงานอาซากิริได้ยินแบบนั้นก็เตือนยัตสึว่าอย่าหลงเชื่อคำพูดของผู้ชายเป็นอันขาดเพราะสุดท้ายเรานั่นแหละที่จะต้องเสียใจซึ่งยัตสึก็ไม่เชื่อพร้อมกับบอกว่าอาซากิริเองก็ไม่เคยมีความรักกับผู้ชายคนใดมาก่อนเวลาต่อมายัตสึก็ได้มาชวนอาซากิริไปเดินเที่ยวงานแสดงสินค้าโดยยัตสึบอกว่ามีลูกแก้วที่อาซากิริชอบด้วยเธอก็เลยยอมไปขณะที่ทั้งสองเนี่ยมาเที่ยวงานแสดงสินค้าอาซากิริก็ถูกชนจนล้มลงไปจนทำให้คลาดกับยัตสึแล้วชายหนุ่มคนหนึ่งก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเธอโดยอุ้มเธอขึ้นมาชายคนนี้เขามีชื่อว่าฮันจิโร่เขาได้ถามเธอว่าเจ็บตรงไหนไหมเป็นอะไรหรือเปล่าซึ่งเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรเพียงแต่ว่ารองเท้าของเธอเนี่ยหายไปข้างหนึ่งฮันจิโร่จึงรีบไปหารองเท้าที่หายไปมาใส่ให้กับเธออย่างกับเธอเนี่ยเป็นซินเดอเรลล่าวินาทีนั้นเองทำให้หัวใจของอาซากิริเริ่มที่จะหวั่นไหวหลังจากวันนั้นไม่ว่าอาซากิริจะมีอะไรกับชายใดก็ตามเธอก็จะคิดถึงแต่ฮันจิโร่อยู่เสมอวันต่อมาอาซากิริก็ได้ออกมาเดินหาปิ่นปักผมที่เธอทำหายในวันที่มาเที่ยวงานแสดงสินค้าซึ่งเธอก็หาจนเจอแต่มันก็พังไปเสียแล้วฮันจิโร่ก็ได้เดินผ่านมาพอดีเธอก็ดีใจมากที่ได้พบกับเขาอีกครั้งฮันจิโร่ที่เห็นว่าปิ่นปักผมนั้นชำรุดเขาก็เลยอาสาที่จะเป็นคนซ่อมให้และได้นัดพบกันอีกใน3วันข้างหน้าหลังจากนั้นอาซากิริก็นับวันรอเฝ้ารอเวลาที่จะได้พบกับฮันจิโร่อีกครั้งวันต่อมาขณะที่สองสาวกำลังดื่มชากันยัตสึก็ได้ถามว่าอีก1ปีข้างหน้าเมื่ออาซากิริหมดสัญญากับหอนางโลมแล้วเธอจะทำอะไรต่อซึ่งอาซากิริก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะเธอเนี่ยเป็นโออิรันมาตลอดทั้งชีวิตแล้วแถมยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปไหนเลยในคืนนั้นขณะที่ยัตสึกำลังนั่งรอแขกมาใช้บริการเธอก็ได้เห็นโอชิมายะชายที่สัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอเขาตั้งใจพาสาวอื่นมาให้ยัตสึเห็นทำให้เธอนั้นร้องไห้เสียใจอย่างมากซึ่งมันก็ทำให้อาซากิริเนี่ยคิดย้อนถึงแม่ของตัวเองที่ถูกผู้ชายหลอกและทิ้งไปเสมอในคืนนั้นยัตสึจึงมาขอนอนกับอาซากิริตอนนี้เธอก็เข้าใจในสิ่งที่อาซากิริเคยบอกแล้วว่าอย่าไว้ใจพวกผู้ชาย อาซากิริจึงต้องคอยอยู่ปลอบใจยัตสึทั้งคืนทำให้ในวันรุ่งเช้าเนี่ยเธอก็มาไม่ทันเวลาที่ได้นัดเจอกับฮันจิโร่ไว้ เมื่ออาซากิริได้เดินเข้าไปในเมือง เธอก็ได้เห็นเขาเนี่ยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง จึงทำให้เธอเข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนรักของฮันจิโร่ หลายวันต่อมาโอชิมายะได้เขียนจดหมายขอให้ยัตสึเนี่ยมาพบกับเขา แต่ยัตสึก็ไม่ได้ไปทำให้ในคืนนั้น มันก็ได้มาหาเธอที่หอนางโลม เพื่อจะเรียกใช้บริการยัตสึแล้วอาซากิริเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาไล่ให้มันกลับไปซะ พร้อมกับต่อว่าที่มันพาผู้หญิงคนอื่นมาเยาะเย้ยยัตสึถึงที่ มันก็เลยด่าอาซากิริว่าพวกเธอเนี่ยมันก็แค่หญิงโสเพณีเท่านั้น อาซากิริก็สวนกลับทันทีว่าพวกเธอก็เป็นคนเหมือนกัน มีหัวใจเหมือนกัน และเงินก็ไม่สามารถจะซื้อได้ทุกอย่าง จากนั้นเธอก็ได้เอาเงินเนี่ยเทใส่หน้ามันทำเอายัตสึถึงกับช็อกเลยทีเดียว แล้ววันรุ่งขึ้นยัตสึก็ได้มาขอบคุณอาซากิริสำหรับเรื่องเมื่อคืน แล้ววันนั้นนายหญิงก็ได้มาเรียกตัวอาซากิริไปบริการแขกคนสำคัญ ที่ชื่อว่าโยชิดายะ แต่เมื่อไปถึงบ้านของเขาอาซากิริก็ต้องตกใจอย่างมากที่ได้พบกับฮันจิโร่เขาเนี่ยเป็นพ่อค้ากิโมโน ที่ได้ทำการค้ากับโยชิดายะ ซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ได้ทักทายกัน ระหว่างที่กินเลี้ยงกันอยู่โยชิดายะก็สังเกตเห็นว่าอาซากิริกับฮันจิโร่เนี่ยแอบส่งสายตาให้กันตลอด โยชิดายะจึงได้ดึงตัวอาซากิริเข้ามากอดพร้อมกับบอกฮันจิโร่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ แล้วมันก็เริ่มจับจ้วงเธอต่อหน้าทุกคน แถมยังถอดเสื้อผ้าของเธอออก เพื่อจะอวดดอกซากุระบนร่างกายทำให้ฮันจิโร่นั้นโมโหมาก จนเกือบที่จะลุกขึ้นไปบวกกับโยชิดายะ แต่ก็ถูกนายหญิงเนี่ยห้ามเอาไว้ได้ทัน หลังจากนั้นโยชิดายะก็ได้มีอะไรกับอาซากิระต่อหน้าของฮันจิโร่ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ทำได้เพียงแค่จ้องตากันด้วยความเจ็บปวด อาซากิระที่หมดสติไปพอฟื้นขึ้นมายัตสึก็ได้เล่าให้เธอฟังว่าเธอเนี่ยอ้วกจนหมดสติไป ซึ่งอาซากิริก็ได้ถามถึงฮันจิโร่ยัตสึเลยเล่าว่าฮันจิโร่เนี่ยไม่ยอมที่จะมีอะไรกับเธอ เพราะเขามีผู้หญิงที่รักอยู่แล้ว หลังจากนั้นอาซากิริก็ได้ออกมายังสถานที่ที่ทั้งคู่เนี่ยได้พบกันในครั้งแรก แล้วฮันจิโร่ก็ได้มอบปิ่นปักผมให้กับเธอ เมื่อได้รับปิ่นปักผมอาซากิริก็ไล่ให้เขาไปซะ เพราะเธอเข้าใจว่าฮันจิโร่เนี่ยมีผู้หญิงคนอื่นในใจอยู่แล้ว แต่ในขณะที่ฮันจิโร่กำลังจะเดินจากไป เธอก็ได้ตะโกนขอร้องให้เขากลับมา และเขาได้เดินเข้ามากอดเธอ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปศาลเจ้าร้านแห่งหนึ่ง อาซากิริก็ได้เล่าเรื่องในอดีตของเธอ ว่าทุกๆ ครั้งที่แม่ของเธอเนี่ยถูกผู้ชายหลอก แม่ก็มักจะทำร้ายเธอเป็นประจำ โดยเอาที่สูบบุหรี่จี้ใส่เธอจนกลายเป็นแผลรูปซากุระทั่วร่างไปหมด พอเธออายุได้7 ขวบ แม่ก็ตาย และศพของแม่เนี่ยก็ถูกนำไปทิ้งที่ข้างกองขยะ แล้วต่อมาพี่คิริซาโตะก็ได้มาเห็นเธอนั่งร้องไห้อยู่ จึงได้เก็บเธอไปเลี้ยงที่หอนางโรม เมื่อฮันจิโร่ได้ยินแบบนั้น จึงถามเรื่องพี่คิริซาโตะ อาซากิริเล่าว่าคิริซาโตะเนี่ยเป็นคนสั่งสอนให้กับเธอทุกอย่าง รวมถึงท่าเดินแบบโออิรันชั้นสูง ซึ่งมันก็ถือเป็นความฝันของอาซากิริที่จะได้เดินแบบพี่คิริซาโตะสักครั้ง แล้วฮันจิโร่ก็ได้เล่าเรื่องของตนเองว่าเขากับพี่สาวเนี่ยถูกทิ้งตั้งแต่เด็ก พี่สาวของเขาถูกขายให้กับหอนางโรม ส่วนตัวเขาเองก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆ จนมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผ้าทำให้กลายมาเป็นคนที่ประเมินราคาชุดกิโมโนในปัจจุบัน ในเวลาต่อมาโยชินายะก็มาขอซื้อตัวอาซากิริจากเจ้าของหอนางโรมเพื่อให้เธอไปคอยรับใช้มันที่บ้านอาซากิริที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจมากเพราะอีกไม่นานเธอก็จะหมดสัญญาแล้วแล้วเมื่อยัตสึรู้ว่าอาซากิริถูกขอซื้อตัวไปเธอเลยมาแสดงความยินดีพร้อมกับบอกลาพี่สาวสุดที่รักแล้วหนังก็ได้ตัดฉากมาที่บ้านของโยชิดายะขณะที่เขาเนี่ยกำลังจัดงานเลี้ยงฉลองและต้อนรับแขกอยู่ฮันจิโร่ก็ได้แอบมาหาอาซากิริพร้อมกับบอกความจริงว่าเขาคือน้องชายของพี่คิริซาโตะพี่สาวที่อาซากิรินั้นรักมากๆและเหตุผลที่เขาต้องมาที่นี่ก็เพราะต้องการจะมาตามสืบเรื่องของพี่สาวนั่นเองจากนั้นฮันจิโร่ก็ได้กลับมาที่งานเลี้ยงพร้อมกับคอยเอาอกเอาใจโยชิดายะและได้หลอกถามถึงหญิงสาวโออิรันคนก่อนที่เขาซื้อมาโยชิดายะก็เล่าว่าเธอได้ตายไปแล้วเพราะเธอป่วยเป็นวัณโรคน่าสงสารเธอจริงๆแต่ฮันจิโร่กลับหัวเราะแล้วบอกว่าไปสงสารเธอทำไมพวกเธอมันก็แค่โสเภณีชั้นต่ำเท่านั้นซึ่งคำพูดนี้มันก็เลวได้ใจโยชิดายะจริงๆเพราะมันชอบที่ฮันจิโร่เนี่ยเป็นคนแบบเดียวกับมันหลังจากนั้นมันก็เล่าให้ฮันจิโร่ฟังว่ามันซื้อเธอมาเพื่อทำธุรกิจขายผ้าโดยหมั่นให้เธอเนี่ยคอยบริการลูกค้าเพื่อเอาใจซึ่งประหยัดกว่าพาลูกค้าไปเลี้ยงที่หอนางโลมซะอีกแล้วเมื่อเธอหมดประโยชน์ก็ไล่เธอออกจากบ้านกลายเป็นโสเภณีข้างถนนตายอย่างหมาแล้วมันก็หัวเราะอย่างสะใจอาซากิริที่แอบฟังมาตั้งแต่แรกก็ได้เดินเข้ามาถามว่าทำไมถึงทำกับพี่สาวเธอแบบนั้นพร้อมกับบอกว่าเธอจะไม่ยอมให้มันซื้อตัวเธอไปได้เด็ดขาดแต่มันก็บอกกับอาซากิริว่าเธอไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกเพราะนี่คือสัญญาซื้อขายตัวเธอหลังจากนั้นมันก็ได้เข้ามาปลุกปล้ำเธอแต่ทว่าครั้งนี้ฮันจิโร่เนี่ยได้เข้ามาช่วยเอาไว้พร้อมกับฆ่าไอ้ชั่วที่ทำให้พี่สาวของเขาต้องตายอาซากิริจึงบอกให้ฮันจิโร่เนี่ยรีบหนีไปจากนั้นทุกคนก็ได้เข้ามาเห็นหลังจากที่โยชิดายะตายอาซากิริก็ได้ถูกส่งตัวกลับมาที่หอนางโลมซึ่งยัตสึเนี่ยก็ได้ต่อว่าพี่สาวที่เป็นคนสอนเธอว่าอย่ารักผู้ชายแต่พี่กลับทำเองซะงั้นพร้อมกับได้นำหมายจับคุมตัวฮันจิโร่มาให้เธอดูวันต่อมาอาซากิริก็ได้มานั่งสถานที่ที่ทั้งคู่เนี่ยได้พบกันในครั้งแรกแล้วก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งเอาจดหมายมาให้กับเธอซึ่งฮันจิโร่ได้นัดพบกับเธอคืนนี้ตอนเที่ยงคืนและในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้มาพบกันฮันจิโร่รู้ว่าอาซากิริเนี่ยมีความฝันที่อยากจะแต่งชุดสวยเดินขบวนสักครั้งเขาจึงเตรียมชุดมาให้เธอเพื่อให้เธอเนี่ยได้เดินอย่างที่ฝันเอาไว้แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันหลังเสร็จกิจทหารก็เข้ามาจับกุมตัวทั้งคู่ไปอาซากิริโดนขังไว้นานจนซูบผอมส่วนฮันจิโร่เนี่ยก็ถูกประหารแล้วหนังก็จบลงที่อาซากิริได้ฆ่าตัวตายโดยในมือของเธอเนี่ยได้กำเส้นผมของฮันจิโร่เอาไว้จบลงไปแล้วค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้นับว่าเป็นหนังที่สะท้อนถึงชีวิตจริงของหญิงสาวที่ประกอบอาชีพโออิรันในญี่ปุ่นสมัยก่อนที่ผู้หญิงมักจะถูกกดขี่ทางเพศอยู่เสมอซึ่งพวกเธอเนี่ยไม่เคยได้พบกับความรักดีๆเลยแม้ว่าพวกเธอเนี่ยก็เป็นคนแล้วก็มีหัวใจเหมือนกัน